ลงนะ เลยตรงนี้
เสียงไก่ อันน้อยๆนะบ่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ วันนี้กะเก็บเห็ดปวกคือเก่าค่ะ
ครับ อี พี สามพี่น้อง
อีพี สามค่ะ
จัดไปเลย
จัดต่อเลย อันนี้อยู่ใกล้บุก บวกควย
ทำโป้งลงโป้งลงขนาดนั้นเออ
คุณนะ
คุยเขา
อืม เอา
สเล่าแต่
มื่อเจ้าคะควายมา
มันมาถาม
เอาให้ตาบจ้า
เออ
ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ
มันอยู่คนละหัวอยู่ เออมันอยู่ฝั่งนั้น เขาอยู่ฝั่งนี้ ให้มาเบิ่งน้ำมาสิ ยังหลายอยู่ฝั่ง ดอกน้อยมันอยู่ฝั่งนั้น
ไม่เอาไม่เอาไปเอา
มันจังเอา <laughs> มันจึงเอา
นี่มันนำมาอีกเลยนะ
เออ
มาแล้ว
มันไปแล้ว
ไปบ่
เออแล้วหุ่นช้างแล้ว
ว่ามาเอาเห็ดปวก
เออเห็ดปวก
กูนอนเฝ้าอยู่แต่เหิงแล้ว
อือฮึ ไม่ได้ดอกนะ อืม
พี่ก็มีเลยพี่ อู้อันแนวกินก็มีบ่
กินนะแม่งกิน แม่งกินนะ
คือเอาเอาเอาไทย
เออ พี่มาเบิ่งชุ่มนี่พี่น้อง
นี่แม่นไก่สาบบ่
มีเป็นห้อยเอา
บ่
ห้อยเสียมผมบ่ อืม โอ้เขาปิดหมู่บ้านเนาะ
อยู่ซิเลยปีนหมู่บ้าน
ทั้งเทิงภู
เอาบ่
แม่น ตลาดสดก็ปิดพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้มองซื้อกับข้าวด้วยค่ะกินแต่เฮ็ดสาวภูไท
มีแบบว่าผลกระทบแบบว่า
หลายแรงอยู่
เบิดเลยเพราะว่า หมู่บ้าน ต้องได้ไปตอนเช้าจะไปซื้อของอยู่ตลาดสด
มาขาย
เพิ่นปิดตลาดสด สามมื้อ มีคนติดโควิด
จากตลาด
แม่นจากตลาดสดพี่น้อง เพิ่นเลยได้ปิด ได้ยินแต่เสียงแต่สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านว่า
<laughs> สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้ว ขึ้นต้นเด้อซะขึ้นต้นผู้ใหญ่บ้านประกาศเด้อซะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคือเดียว
อืม ภาษาผู้ไทยเพิ่นว่า สองดอก เอ้า มันสิล้นตาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาเล่มก่อนบัดนี้ เล่มอันที่มันแบบว่าเรายังบ่ทันได้เก็บนะหม้องละดอกหม้องละใดพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วบ่ หลายอยู่บ่วางนี่
หลาย
เอ้าอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นพี่น้อง พอแล้วพอแล้วอยู่เหงาอยู่คา หม้องนี้ก็มี นี่นี่นี่ แต่บ่หลาย ไปเอาไปเอาไปเบิ่งหม้องมันหลายก่อนเลย นะ
เก็บกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขาสั้นขนาดเลย
ออกตื้น พวกข้างนั้นก็มี ข้างเงาทางนั้นก็มี
โอ้ยไม่เอาได้
มา จุ่มนะ เดี๋ยวตั้ง โอ้ เก็บคนละอันนี้เลยพี่น้อง เอาตื่นเลยเอาโผล่ เปื่อยตรงนี้ นี่สั่น
เต็มตาแล้วได้แบบนี้ค่ะ
เราก็ได้ก็เอาทั้งนั้น คนละกล้องนะ อืม
ถุงได้อยู่เด้ออยู่กระเป๋า
ทางนี้ก็มีพี่น้อง เอา เบิ่ง เก็บคนละอันนี้เลยพี่น้อง เอาตื่นเลยโผล่โผล่ตื่น
เอาเล่นไหวเลยได้
อืมโอเค โอ้โหน้อยขนาด อืม เปื่อยก็มี มันสั่น
เต็มตาแล้วได้แบบนี้ค่ะ
เจ้าบ่ได้ก็เอาทางนั้น คนละกล้องนะ อืม
พอแล้ววะ
ใช่ไม่ไปเลย
เสียงไก่ป่า
อ้าวจุ่มนี่ก็ได้
ได้ค่ะต้องกองสูงๆด้วย
เอา เอาเอาไอ้ปวกอยู่
โอ้ยเอาไปดู อืม
เออ หวนแล้วมัน
เกิดการจราจรเกิดขึ้นแล้วบัดนี้
มาเฮาบัดนี้
เนี่ยอ๋อเจ้าน่ะเว้าเป็นมาแล้ว พี่เฮ้ย
พูดเอาอยู่พุ่นเพิ่นสาวผู้ไทย ล่าสุดได้ใส่ถุงพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันสิ ต้นตาแล้ว มาก็เฮาบัดนี้ <laughs> เอายานเอาสองคนเลยยาน เอาไปเอามัน
อยู่เทิงเงาไม้ถึงๆพู้
บ่ สาวผู้ไทยกับสาวเพราะสาวผู้ไทยบางอย่างนี่เนาะ
เข้าผู้ไทยว่าได้ยินเสียงคนมา
เออ
โอ้ยพะลึกคือผู้แท้เด้
จัก
เสียงร้องเพลงบ่
เห็นบ่
เห็นแล้ว
โอ้ที่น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 ี่ อืม จุ่ม
พะลึกที่เป็นนุ่น
ใช่แล้วจุ่ม
ๆอ๋อ
ว่าระบบเป็นตลายปีนี้เป็นลายอยู่ จุ่มแต่ละจุ่มแต่ละหมู่นี่เนาะ
ดอกพัดงามเนาะ ชุดตะพี่พัดดอกดำพัดงามเนาะ
อืม มันรุ่นนี้มันพอดีอยู่ มันบ่คือรุ่นเฮามื้อเช้านี้ มันแพ็กแวกนี่
อันน้อยๆนะบ่
แม่นมัน อีหลี อีหลีพริกวิก
ถ้ามีคนถ่ายคือเขาคือมีการก็โดนเนาะ ตบยองหัวคิ้ว มันตบ
นี่ดอกอะที่น้ำนอนะเมื่อกี้นี่
สอง
ก็ไปแล้ว เอาเห็นเอาแล้ว
บ่
อืม มันก็มาเอาน้ำดอก
เราไม่เคยหยาดเฮาแม่นบ่
แม่น บางคนฟังก็ดีดีดอกพี่น้องเอ้ย
เห็นเฮาเอาเราก็มีมาหยาดได้เห็นเฮาถ่ายวิดีโอก็ได้
แม่น
บางคนบ่เฮาเอาพร้อม
แม่นบางคนก็บ่มันก็ ส่วนน้อยแหละ
ยุ่งได้อย่าว่าเป็นเพิ่นจับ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 เนี่ย ก็เลยคือเป็นแบบนี้
พ่อเมื่อกี้นี่สองสามดอกมันวะ มาผู้ใดว่าได้
เป็นจุ่มเนาะ
มันทันได้โบน โอ้มันทันได้สูง โนนน้อยหนึ่ง
แม่เขาเย็บมาหลายแล้วบ่ล่ะ
หลาย
ไม่ใช่เลยนี่
นุ่มข้างใน
มันไม่ได้บ่
เอาละ น่าจะเฮ็ดเฮาละมา
เอา อันนี้ก็จะเป็นผลงานของเราวันนี้นะคะ อันนี้แล้วก็อยู่ในถุง เอามาแม่อยู่ในถุงนะ เทเลย นี่อยู่ในถุง อันนี้อยู่ในตะกร้าจะเป็นดอกตูม
ก็บ่
เทมาเลย
โอ้มันคือปิด เออ เออลุมผัดเปะ
นี่ ลายเติบกองใหญ่เติบค่ะ กำลังละเอ็ดถุงไปขายค่ะนี่ ประมาณจากหกเจ็ดโลพุ่นละสาวผู้ไทยก็จะเอาไปขายเอ็ดถุงละยี่สิบบาท ขายเฉพาะแถวบ้านค่ะ ไม่ได้ขายทางอื่นไม่ได้ส่งลงกรุงเทพเด้อค่ะ ไม่ได้ส่งไปต่างจังหวัด นี่ ยายกำลังละเสือถุง อันนี้แม่สาวผู้ไทย นี่ละพาขวัญนอนสาวผู้ไทยเอ็ดคอม ป่านนั้นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวผู้ไทยนำค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ